วันนี้เราจะมาทำความรู้จักนะคะกับอัญมณีชนิดหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่ามุกดาหารนะคะ หรือว่ามูนสโตนนั่นเองค่ะคำว่ามูนสโตนนะคะ มีความหมายถึงพระจันทร์นะคะ ซึ่งที่มาก็มาจากการที่อัญมณีชนิดนี้นะคะ มักจะมีสีขาวนวลๆนะคะ แล้วก็มีเหลือบสีฟ้านะคะ เรืองๆคล้ายๆกับ พระจันทร์นั่นเองค่ะ สีที่พบส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นสีขาวออกนวลๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีสีเหลือบออกฟ้าๆนะคะ สีนวลๆคล้ายๆกับพระจันทร์นะคะ แต่ว่านอกจากสีขาวนวลแล้วมูนสโตนก็ยังมีสีอื่นอีกนะคะ เช่น สีฟ้าค่ะ สีชมพู สีพีช หรือว่าสีออกน้ำตาลค่ะสำหรับมูนสโตนนะคะ เป็นแร่เฟลสปาร์นะคะ ดังนั้นความแข็งของเขาจะไม่ค่อยมากค่ะ ความแข็งของแร่ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 5-6 นะคะ ดังนั้นการนำมาสวมใส่เป็นอัญมณีนะคะ ก็จะต้องระมัดระวังการกระทบกระแทกนิดนึงค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอัญมณีมุกดาหารนะคะ ก็จะมีการนำมาเจียระไนเป็นลักษณะโค้งๆ เป็นหลังเบี้ยหรือว่าหลังเต่านั่นเองค่ะสำหรับแหล่งที่พบพลอย มูนสโตนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพบที่ประเทศพม่านะคะศรีลังกา มาดากัสการ์ และก็อินเดียค่ะ สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับ พลอยมุกดาหารนะคะ หรือมูนสโตนนะคะ ก็เชื่อกันว่าพลอยมุกดาหารหรือว่ามูนสโตนเนี่ยเป็นอัญมณีที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของความรักนะคะ ความรักระหว่างชายหญิงนั่นเองค่ะ แล้วก็ในอดีตนะคะ ในหลาย ๆ ตำนานก็มีความเชื่อกันว่าพลอยมูนสโตนเนี่ยได้รับพลังแสงจากพระจันทร์นั่นเองค่ะ ก็เลยมีลักษณะการเรืองแสงเหมือนคล้ายๆพระจันทร์ค่ะ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของชื่อพลอยมูนสโตนหรือมุกดาหารนั่นเองค่ะ